DIY พับกระดาษของเล่นกงจักร2รูปแบบนี่นะครับสำหรับขั้นตอนวิธีการเล่นนะครับอันนี้คือรูปแบบที่1นะครับเราจะเปลี่ยนร่างเป็นรูปแบบที่2นะครับโดยการขยับเป็นคู่แบบนี้เลยครับนี่เห็นไหมแฉกมันจะขึ้นมาแบบนี้เลยครับผมอันนี้คือรูปแบบที่2นะครับปุ๊บนี่แล้วเราจะกลับไปรูปแบบที่1ยังไงนี่ครับผมเราก็ทำการดึงย้อนกลับเหมือนเดิมนะครับจะกลายเป็นรูปแบบที่2ทันทีนี่ปุ๊บ ปุ๊บดึงเป็นคู่แบบนี้เลยนะครับนี่มันก็จะมีรูปแบบแรกนะครับจะเป็นลักษณะกงจักรแบบวงกลมแล้วก็รูปแบบที่2จะเป็นกงจักรแบบแฉกนะครับผมส่วนขั้นตอนวิธีการทำง่ายมากครับผมอุปกรณ์ก็ไม่เยอะนะครับส่วนมากจะเป็นกระดาษสีนะครับผมโอเคสวัสดีครับวันนี้เจอกับพี่มิสเตอร์แมนเหมือนเดิมก่อนไปรับชมพี่แมนก็ฝากกดใจกดติดตามให้พี่แมนด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปดูขั้นตอนวิธีการทำกันเลยนี่นะครับลักษณะของกงจักรของพี่แมนนะครับก็จะมีแบบสลับสีนะครับแดงน้ำเงินแดงนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นแบบเรียงสีนะครับผมอันนี้จะเป็นแบบแบ่งครึ่งนะครับสี่สีเรียงกันนะครับก็จะมีขาวขาวนะครับเหลืองเหลืองดำดำเขียวเขียวแบบนี้เลยครับผมส่วนกงจักรอันนี้นะครับจะเป็นการแบ่งชุดนะครับชุดละ2สีฟ้าฟ้าชมพูชมพูนะครับสลับกันไปโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ที่ต้องใช้กันบ้างครับอุปกรณ์นะครับก็จะมีไม้บรรทัดดินสอกรรไกรแล้วก็กระดาษสีนะครับผมทั้งหมดมี4อย่างโอเคไปดูขั้นตอนการทำกันเลยนี่นะครับขั้นตอนแรกนะครับพี่แมนก็จะใช้ไม้บรรทัดทาบนะครับวัดขนาด8เซนนะครับ8 16 24นะครับ1แผ่นกระดาษ A4 เนี่ยมันใช้ได้หลายแผ่นนะครับแต่ที่เราจะใช้นะครับเราจะใช้สี่เหลี่ยมด้านคูณด้านนะครับขนาด8เซนหรือถ้าใครต้องการกงจักรขนาดเล็กนะครับก็ลดระยะเซนมาได้นะครับนี่อันเล็กข้างบนนะครับพี่แมนใช้5เซนนะอันนั้นแต่ต้องใช้กระดาษขนาดสี่เหลี่ยมด้านคูณด้านเท่านั้นนะครับถึงจะพับเป็นกงจักร2รูปแบบนี้ได้นะครับผมมองเผินๆนี่อาจจะยากนะครับแต่พี่แมนบอกเลยว่าขั้นตอนและวิธีการพับไม่ยากเลยครับทุกคนส่วนตัวกงจักรนะครับใครจะเล่นลวดลายอะไรก็ได้นะครับอย่างเช่นต้นคลิปนะครับพี่แมนก็ให้ดูแล้วนะครับเรียบร้อยครับกระดาษ4แผ่นได้แล้วนะครับจากนั้นเราจะทำแบบนี้อีก4แผ่นนะครับ3ชุดพี่แมนจะทำเป็นลายธงชาติให้ดูนะครับผมโอเคขั้นตอนต่อมานะครับเมื่อเราวัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นเราก็จะมาตัดนะครับตามรอยเส้นที่เราตีไว้เลยครับผมขั้นตอนการตัดเราจะใช้ตัวมีดคัตเตอร์หรือว่ากรรไกรก็ได้เลยนะครับผมได้หมดเลยจากนั้นเราก็ทำตามชุดสีที่เราต้องการตามจำนวนได้เลยครับผมนี่อันนี้พี่แมนก็จะใช้เป็นลายธงชาตินะครับขาว4น้ำเงิน4แล้วก็แดง4นะครับผมโอเคสำหรับขั้นตอนวิธีการพับนะครับเราจะกางออกเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็พับส่วนปีกเข้าหามุมแบบนี้เลยครับผมจากนั้นก็ทำการรีด เมื่อรีดเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเปิดออกแล้วก็จะพับในส่วนปีกอีกรอบหนึ่งนะครับมุมชนมุมนะครับแบบนี้นะครับบนชนลงล่างแบบนี้เลยให้มุมมันชนกับมุมแบบนี้นะครับผมจากนั้นก็ทำการรีดปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคหลังจากพับ2มุมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นขั้นตอนต่อมาเราก็จะพับเข้ากึ่งกลางนะครับปึ๊บ มุมชนมุมนะครับนี่ปุ๊บแล้วก็รีด เมื่อรีดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นก็กางออกแล้วก็พับแบบจรวดนะครับพับมุมเข้าหาจุดตรงกลางแบบนี้เลยทำการพับเข้าจุดกึ่งกลางแบบนี้นะครับนี่รีดด้านขวาก่อนแล้วก็มาเก็บด้านซ้ายหรือว่าจะพับข้างไหนก่อนก็ได้เลยนะครับผมเมื่อได้แบบจรวดเสร็จแล้วนะครับจากนั้นเราก็จะประกบกันนะครับนี่โดยการพับครึ่งแบบนี้นะครับโอเคจากนั้นเราก็จะทำการกดในส่วนของด้านบนนะครับกดลงมานะครับให้มันตามรอยข้างล่างแบบนี้เลยครับปุ๊บ นี่กดเข้ามาแบบนี้เลยครับนี่ปุ๊บเมื่อกดตามรอยได้แล้วนะครับจากนั้นเราก็รีดให้มันแบนราบแบบนี้เลยครับผมเราจะทำในลักษณะนี้ทั้งหมดเลยนะครับผมโดยลายธงชาตินะครับพี่แมนจะใช้สีขาวทั้งหมด4แผ่นสีแดง2แผ่นแล้วก็สีน้ำเงินอีก2แผ่นครับผมนี่นะครับสีขาว4แผ่นนะครับน้ำเงิน2แผ่นนะครับแล้วก็สีแดงอีก2แผ่นครับผมลายธงชาติของพี่แมนโอเคขั้นตอนต่อมาเราจะทำการประกอบร่างนะครับโดยเอาสีน้ำเงินก่อนนะครับจากนั้นก็ตามด้วยสีขาวนะครับซ้อนกันแบบนี้นะครับเข้าจุดกึ่งกลางปุ๊บจากนั้นนะครับก็ทำการล็อกโดยปลายของสีน้ำเงินแบบนี้นะครับทีละข้างนะครับเราจะทำการล็อกกับสีขาวนะครับโดยใช้สีน้ำเงินส่วนปลายปุ๊บนี่หนีบเข้าไปเลยนะครับแล้วก็ล็อกบีบให้มันแน่นนะครับจากนั้นก็ตามด้วยอีกข้างหนึ่งนะครับนี่ปุ๊บเราจะทำการล็อกทั้งสองฝั่งแบบนี้เลยนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับสลับสีตามที่เราต้องการได้เลยนะครับแล้วก็บีบให้แน่นแบบนี้นะครับผมส่วนที่เหลือทั้งหมดนะครับนี่ทั้งหมดเลยเราจะทำแบบเดียวกันทั้งหมดเลยนี่นะครับเราก็จะค่อยๆใส่ตามสีที่เราต้องการได้เลยครับผมสีแดงก็เข้าระหว่างกลางของสีขาวนะครับปุ๊บจากนั้นก็ทำการล็อกเหมือนเมื่อสักครู่เลยครับผมเราจะใช้ปลายของสีขาวนะครับล็อกในส่วนข้อต่อที่เพิ่งต่อมานะครับนี่ปุ๊บ ใช้ปลายตรงส่วนนี้นะครับสอดเข้าไปตรงกลางปุ๊บนี่ค่อยๆทำนะครับขั้นตอนนี้ไม่ต้องรีบนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราบีบไม่แน่นนะครับมันจะหลุดนะครับแล้วก็เวลาแปลงร่างมันจะแปลงไม่ค่อยได้มันจะติดๆขัดๆนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่แมนจะแนะนำตัวกระดาษนะครับตัวกระดาษแนะนำให้ใช้เป็นกระดาษค่อนข้างที่แบบแข็งนะครับถ้าเกิดว่าใช้กระดาษอ่อนอ่ะมันจะดึงแปลงร่างไม่ค่อยได้นะครับผมนี่เราจะทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับจนครบ8แผ่นนะครับทั้งหมดกระดาษที่เราใช้นะครับ8แผ่นโดยสีเนี่ยเราก็จะเรียงเป็นตามที่เราแบบต้องการได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆรูปธงชาติแล้วนะครับจากนั้นพี่แมนก็จะเอาน้ำเงินนะครับมาใส่จุดตรงกลางเหมือนเดิมนี่ลายธงชาติก็จะมี แดงขาวน้ำเงินนะครับนี่แดงขาวน้ำเงินปุ๊บ ใส่ล็อกไปแล้วก็ล็อกนะครับแล้วก็เอาสีขาวมาเพิ่มปุ๊บ ใส่เข้าไปแล้วก็ใช้วิธีล็อกเหมือนเดิมนะครับนี่เราล็อกแล้วก็บีบนะครับให้แน่นเลยนะครับ โอเคปุ๊บบีบปั๊บโอเคใส่สีขาวเสร็จแล้วจากนั้นก็ใส่สีแดงไปต่อนะครับปุ๊บเชื่อมต่อเข้าจุดตรงกลางแล้วก็ล็อกบีบให้แน่นนะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะมีจุดที่ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับในส่วนของข้อต่อนะครับจะเป็นในของชิ้นส่วนอันสุดท้ายนะครับนี่ชิ้นส่วนอันสุดท้ายนะครับดูให้ดีนะครับทุกคนเราจะล็อกในส่วนของแผ่นสุดท้ายก่อนนะครับนี่ใช้สีแดงล็อกก่อนนะครับปุ๊บ ล็อกชิ้นส่วนอันสุดท้ายให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับจากนั้นเราก็นำแผ่นแรกนะครับสอดเข้าตรงกลางแบบนี้เลยครับผมปุ๊บ ค่อยๆเสียบเข้าตรงกลางนะครับนี่มันจะค่อนข้างติดนิดนึงนะครับจากนั้นเมื่อเสียบได้แล้วนะครับเราก็ทำการล็อกนะครับโดยใช้แผ่นสุดท้ายนะครับหนีบเข้าจุดตัวแรกได้เลยครับผมนี่ เสียบเข้าไปนะครับ ไอ้ตรงข้อต่อเนี้ยมันจะหนากว่าเพื่อนนะครับเพราะว่ามันมีจุดเชื่อมอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ล็อกใส่ไปได้เลยนะครับเปิดนิดนึงนะครับแล้วก็ทำการล็อกบีบให้แน่นครับผมโอเคเมื่อเราบีบจุดสุดท้ายให้แน่นเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นเราก็ค่อยๆไล่นะครับบีบทุกจุดนะครับให้แน่นนะครับเพื่อที่มันจะได้ไม่หลุดนะครับนี่เราไล่ไปเลยนะครับทุกมุมเรียบร้อยก็ผมกงจักร2รูปแบบนะครับลายธงชาติของพี่แมนนะครับส่วนใครจะทำลายอะไรก็ทำได้เลยนะครับวิธีแปลงร่างนี่เลยทำการดึงบนและล่างพร้อมกันนะครับแบบนี้นะครับค่อยๆดึงค่อยๆเลื่อนนะครับเพราะว่ากระดาษของพี่แมนเนี่ยค่อนข้างจะอ่อนนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้กระดาษแข็งมันจะดึงได้ไวแล้วก็สวยงามกว่านี้นะครับนี่เห็นไหมตัวเหลี่ยมของกงจักรจะค่อยๆออกมาทีละสีนะครับเป็นคู่ๆแบบนี้เลยครับผมนี่เราก็ค่อยๆดึงนะครับจากนั้นก็หมุนอีกหนึ่งทิศทางนะครับแล้วก็ดันในส่วนของบนและล่างพร้อมกันปึ๊บปึ๊บ หมุนทั้งหมดนะ4 step นะครับหมุน4 step แล้วมันจะมีอยู่4มุมเราหมุนให้ครบทั้ง4มุมนะครับเมื่อเราหมุนครบทั้ง4มุมได้แล้วนะครับมันก็จะกลายเป็นกงจักรอีกรูปแบบหนึ่งนะครับนี่แบบแฉกขึ้นมานะครับแบบนี้เลยส่วนถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบแฉกอยู่แบบนี้นะครับเราจะกลับกลายร่างเป็นแบบเดิมได้ยังไงนี่นะครับเราก็ทำการดึงเป็นคู่ๆย้อนทางกลับทางเดิมนะครับเดี๋ยวพี่แมนจะทำให้ดูนะครับนี่ย้อนทีละคู่นะครับนี่บนกับล่างจับคู่ดึงแบบนี้ครับผมแล้วก็ดึงปึ๊บ ปึ๊บนะครับนี่ถ้าเกิดว่าเป็นกระดาษแข็งมันจะดึงง่ายกว่านี้นะครับปึ๊บดึงอีกหนึ่ง step ก็จะกลับกลายเป็นรูปแบบเดิมครับผมนี่เรียบร้อยครับผมกงจักรกระดาษ2รูปแบบลายธงชาติไทยหรือว่าใครจะทำเป็นลายอย่างอื่นก็ได้นะครับสามารถไปทำได้ครับผมกงจักร2รูปแบบ